ตลาดโลกตลาดข้าวเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างไรนะฮะ แล้วก็ ดูเหมือนว่าจะบอกว่า จะมีผลผลิตยกมา ผลผลิตประจำปีแล้วก็ บรรทัดถัดไปเนี่ย ก็จะบอกถึง ตัว supply
ค่ะ
นี่ก็หมายถึงผลผลิตบวกกับสต็อกที่ยกมานะครับ
ค่ะท่าน
นี่ก็ทางนี้ได้เห็นชัดหน่อย
ดีขึ้นไหมคะท่านค่ะ
จะเห็นได้ว่า ผลผลิตของโลกเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าตัวเลขมัน
ค่ะ
ก็เพิ่มสูงขึ้นนะฮะในตอนท้ายๆเนี่ยในปีท้ายๆเนี่ยในสามช่องหลังเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะจากช่องแรกสุดเป็น 457.9 ช่องสุดท้ายก็เป็น 483.5 นะคะท่าน
ที่เป็น 3.5 นั่นก็จะเป็นตัวเลขที่เขา เรียกว่า
เป็น current
มาถึงเดือนกันยา
ปัจจุบัน ต
ในปัจจุบัน
ุลาใช่ไหมคะท่านตุลาคมวันที่4ตุลา2012ค่ะ
น่ะอันนั้นแหละครับถ้าปีที่แล้วก็482ใช่ไหมครับคุณประจักษ์
ค่ะประมาณค่ะท่าน
ก็จะเห็นได้ว่าในบรรทัดถัดมานะครับ
ก็เป็น supply ค่ะ
supply ก็
ค่ะ
คือตัวเลขผลผลิตบวกด้วยสต็อกนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขก็จะกระโดดขึ้นมาตั้งแต่ปีแรกเนี่ย 571ถัดมาก็เป็น 583มา
ค่ะ 583 ค่ะมา602
ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะแล้วก็ตัวเลขสุดท้ายจะอยู่ที่639
ครับ
ค่ะ
ตารางนี้โชว์ให้เห็นถึง ตัวเลขของโลกนะครับว่า
ค่ะ
supply เป็นอย่างนี้แล้วก็มีการใช้ไปเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น มีการค้ากันเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นสต็อกที่คงเหลืออยู่เท่าไหร่
ค่ะ ending stock นะคะท่านค่ะ
ครับ ก็จะเห็นว่าตัวเลขมันก็ สูงขึ้นบ้างนะครับในตัวสต็อกเนี่ย
ค่ะ
แต่ก็ ไม่มีใครรู้ถ้าทุกคนรู้ว่า ราคาข้าวมันสต็อกลดน้อยลงหรือไม่มากหรือเพิ่มมากขึ้น แล้วราคาข้าวจะตกลงหรือเพิ่มขึ้น
อืม
ตามนั้นจริงเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนก็คงจะรวยกันหมดแล้ว
ใช่ถ้าคาดการณ์ได้แม่นยำขนาดนั้น
ครับผมว่าไม่ว่ารัฐบาลหรือนักวิชาการก็ไม่มีใครที่จะตอบได้
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเมื่อตัดสินใจไปแล้วเนี่ยถูกหรือผิดเท่านั้นเอง
ค่ะท่าน
นะฮะ
ค่ะ
ในขั้นสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ก็เอาพอเป็นตัวอย่างขอ
ค่ะ
ง
ตลาดโลกนะคะท่าน
การมองเรื่องการระบายข้าว
ค่ะในตลาดโลก
ใน อนาคตอันใกล้แล้วก็ที่จะไปถึงข้างหน้านี้ก็ด้วยนะก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะท่าน ค่ะค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามประเด็นที่ค้างอยู่ของทางท่านนิสิตแล้วก็ของท่านวัชระกันต่อในช่วงที่2ของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะ ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะกลับมาพูดคุยกับผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านกันต่อนะคะค่ะท่านคะเมื่อสักครู่เรายังค้างในเรื่องของตลาดโลกค่ะท่านค่ะอีกสักนิดนึงค่ะตลาดโลกเป็นยังไงอยู่บ้างคะท่านตอนนี้
ครับก็ขอต่อนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของตลาดเวลานี้เนี่ย ถ้าพูดไปแล้วในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปรากฏการณ์ของวงการข้าวเนี่ยมันได้เปลี่ยนแปลง ไปเป็นอย่างมากมหาศาลเหมือนกันนะฮะเพราะในปี
ค่ะ
2011 หรือ 2554 เนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่า เนี่ยตามการบทรายงานของ USDA หรือกระทรวงเกษตรสหรัฐเนี่ย เราก็ต้องอ้างอิงเพราะว่าเขาได้ทำข้อมูลไว้ค่อนข้างจะดีนะครับ
ค่ะ
เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยมันก็ต้องอ้างอิงไปก่อน ในส่วนที่เราจะไปโยงกับเรื่อง ผลประโยชน์ของ อเมริกาหรืออะไรนั่นก็เป็นเรื่องที่ก็ต้องวิเคราะห์กันไป
ค่ะ
นะครับ แต่ในด้านของ การค้าข้าวที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าจะเห็นไหมครับตามกราฟนี้เนี่ย การค้าข้าว ได้มีปริมาณสูงสุด เป็นประวัติการในปีที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วก็ตัวเลขที่โชว์อยู่นี้นะครับ ก็ไปถึง 3 เนี่ยนะครับ เป็น 32 ล้าน
ล้านตันค่ะ
ไม่ใช่32 ล้านตันนะ32 บิลเลียนล้านตัน
ค่ะ
ข้าวสารนะฮะ
ค่ะ
ตัวสุดท้ายนี่ก็จะสูงสุดจริงๆครับ
ค่ะปี2011ปีที่แล้ว
แล้วก็สำหรับประเทศไทยก็เช่นกันนะครับ ปรากฏว่าตัวเลขที่โชว์มานี้ในตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า ของอินเดียเนี่ย ในปี 2009 ดูรูปแล้วกันตัวเลขเราก็ไม่ต้องไปพูดให้ปวดหัวนะฮะ
ค่ะ
ก็พอมาปีถัดมา 2010 ก็สีแดงเนี่ยนะครับแล้วก็พอ
ค่ะ
2011 ก็มีการส่งออก เพิ่มขึ้นเห็นไหมมากมายทีเดียว ปากีสถาน ก็ลดลงเนื่องจากมีความเปลี่ยนแปลงที่ปากีสถาน
ค่ะ
แล้วก็ทางไทยแลนด์เนี่ยหรือประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าในปี 2011 เนี่ยก็มีแท่งสีม่วงๆเนี่ยก็ยาวออกมาเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ก็เป็นการส่งออกที่ถือว่าสูงสุด แล้วก็ ส่วนอเมริกาเนี่ยนะครับก็ลดหลั่นกันไป
ค่ะ
เวียดนามก็เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะท่าน ค่ะ ทีนี้เราเห็นแล้วว่าสถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาเป็นตามที่ได้สหรัฐเขาก็วิเคราะห์แต่ว่าเป็นเรื่องของต่างประเทศเป็นเรื่องของสหรัฐทีนี้กลับเข้ามาที่สถานการณ์ข้าวของประเทศไทยค่ะท่านคะกลับไปพูดถึงการรับจำนำข้าวว่าจริงๆแล้วประเทศไทยยังไงเราก็เพียงพอปริมาณของการที่จะผลิตเพื่อการรับประทานเนี่ยยังไงก็เหลือเฟือ
ครับ
แต่ว่าเรื่องการจำนำค่ะท่านคะมันจะเป็นไปได้ไหมคะที่ ประชาชนผู้ที่เป็นเกษตรกรจะสามารถจำนำข้าวแล้วได้ 15,000 บาทจริงๆอย่างที่รัฐบาลประชานิยมเอาไว้
คือเมื่อรัฐบาลกำหนดไว้เนี่ยเขาก็ได้
ค่ะ
15,000 บาทนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่า
ค่ะ
เมื่อรัฐบาลเนี่ยนะครับ มีหัวคะแนนอยู่ ทุกหย่อมหญ้านะครับ ตรงนี้นะฮะมันก็เหมือนกับการรับจำนำสินค้าเกษตรทั้งมวลนะครับว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลรู้อยู่ในใจ แต่ปล่อยให้เป็นการเรียกร้องนะครับให้เป็นการเรียกร้อง เมื่อเกษตรกรเรียกร้องแล้วตอบสนองเนี่ยมันประชานิยมทันทีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์ใหญ่ของรัฐบาลอยู่แล้วที่จะต้องทำตรงนี้รัฐบาลไหนก็ทำนะครับแต่นี่มันเป็นประเด็นหนึ่งว่า
ค่ะ อื ม ค่ะ
ถ้า นะครับ จำนำ ตันละ
ค่ะ
15,000 จะได้คืนไหมถูกไหมครับ
อืม
ถ้าขายถูกก็ขาดทุน
ค่ะ
แต่นี้เวลาขาดทุนเนี่ยคนที่รับกรรมก็คือ ประชาชนทั้งหมดถูกไหมครับ
ค่ะผู้เสียภาษี
ผู้เสียภาษีทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องมาแชร์กันหมดนะครับแต่นี้ตรงนี้อย่างที่เราบอกว่ามันมีวิธีอื่นหรือเปล่าที่สามารถที่จะไปส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยนะครับได้มีศักยภาพสูงขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องเรียกว่าทำไปก็ได้ทำยังไงก็เดี๋ยวรัฐบาลมารับจำนำ
อืม อืม
นะนี่เป็นประเด็นเชิงวิชาการนะครับเป็นประเด็นเชิงวิชาการที่ว่า
ค่ะ
เรามามองภาพว่า
เกษตรกรไทย
เกษตรกรไทยเนี่ยก็ไม่พัฒนา คุณภาพข้าวเพราะยังไงรัฐบาลก็ซื้อถูกไหมครับแต่นี้อย่าง
ค่ะ ประกันราคา จำนำข้าว
ข้าวที่มันเป็นนิชหรือว่าข้าวพิเศษเฉพาะเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นข้าวหอม มะลิจะเป็นข้าวหอมอะไรต่างๆกุลาร้องไห้เรื่องต่างๆเนี่ยมันเป็นนิชนะครับซึ่ง
ค่ะ สังยศอืมค่ะ
คุณนิสิตได้พูดแล้วว่าถ้าจำนำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการทำลายจีเนติกนะครับหรือว่าสายพันธุ์ข้าวพิเศษหรือเปล่าเพราะเราต้องการทำให้ข้าวเหล่านี้เป็นข้าวพิเศษถูกไหมครับอย่างข้าวญี่ปุ่นก็เป็นข้าวพิเศษถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่คุณนิสิตได้เกริ่นมาแล้วว่าโอเคถ้าคุณเหมารวมเนี่ยนะครับคนที่เขามาซื้อในเขามาซื้อเหมาอ่ะเขาก็ต้องเหมารวมอยู่ดีถูกไหมครับ
ค่ะ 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 อืม
ไอ้ของดีของเลวแล้วปะปนกันไปนะครับตรงนี้ต่างหากแล้วที่เรากังวลใจว่าไอ้
ค่ะ
15,000 เนี่ยนะครับจะได้คืนไหมแต่นี้ในทฤษฎีของผมก็คือว่า
ค่ะ
สมมติเราบอกว่าใครเป็นผู้ซื้อเนี่ยนะครับ
ค่ะท่าน
ครับ ใครเป็นผู้ส่งออกแข่งกับเราก่อน
ค่ะ
นะครับ ก็คืออินเดียปากีสถานไทยแลนด์เวียดนามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือคนส่งแข่งกับเรานะครับทีนี้ผู้ซื้อมีอะไรนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าบราซิลเนี่ยนะครับเป็นผู้ผลิตแล้วก็ดูตลาด
ค่ะ
อเมริกาใต้ถูกไหมครับแต่บราซิลเนี่ยเขารับซื้อจากไหนเขารับซื้อจากกลุ่มประเทศในลาตินอเมริกา
ใช่ค่ะ
มาไว้ในสต็อกของตัวเองเพื่อขายนะครับเพื่อขาย
ค่ะ
นะครับจากนั้นก็มามี EU นะครับ EU ประเทศยุโรปที่ซื้อข้าวไปนะครับอินโดนีเซียซื้อเพราะว่าผลิตไม่พอนะครับไนจีเรียแน่นอนนะฮะซื้อเพราะว่าตัวเอง กินเยอะฟิลิปปินส์ผลิตเหมือนกันแต่ว่าไม่พอกิน
ค่ะ ค่ะ
ตะวันออกกลางนี่แน่นอนไม่ผลิตเลยจนกระทั่งเคยเป็นเรื่องราวว่าซาอุจะมา อะไรล่ะจะมา สัมปทาน
ค่ะ
พื้นที่นาแถวสุพรรณเนี่ยนะครับ
อืม
ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นเรื่องเป็นราวมาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทีนี้มาดูว่าในปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ
ข้าวที่เพิ่ม จำนวนผลิตนะครับในปีนี้นะครับและเดือนนี้ด้วยนะครับที่สหรัฐได้ประเมินออกมาครับนะครับก็มีออสเตรเลีย
ค่ะ
ก็เพิ่มผลผลิตข้าวคนออสเตรเลียนก็ไม่ได้ทานข้าวนะครับ
ค่ะ
ก็ทานข้าวสาลีเป็นหลักนะครับออสเตรเลียเป็นประเทศที่ผลิตข้าวสาลีได้เยอะแล้ว ขายออกได้เยอะด้วยนะครับ
ค่ะ
อียิปต์ นะครับญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกาเอง ครับคือออสเตรเลียไม่กินข้าวอียิปต์กินข้าวญี่ปุ่นกินข้าวสหรัฐไม่กินข้าว
ค่ะ
คือมี4ประเทศหลักๆใหญ่ๆนะครับที่ผลิตข้าว มาสู่ท้องตลาดมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น demand supply นะครับอุปสงค์อุปทานตามที่คุณนิสิตได้เกริ่นไว้เนี่ยมันอาจจะมี balance แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าณเวลานั้นเนี่ยเป็นเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่คราวนี้มันมีทฤษฎีของ เรื่องของที่ผมจะกล่าวเนี่ยนะครับอาจจะสรุปเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้ดูเวลานิดนึง
ค่ะ ค่ะท่าน
นะครับ คือเรื่องเป็นเงี้ยว่า สหรัฐเนี่ยนะครับผลิตข้าวมาเยอะมากนะครับ
ค่ะ
แล้วสหรัฐเองเนี่ย ไม่เคยยกย่อง ผู้ผลิตข้าว
อืม
ครับแต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ผู้บริหารและ ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย
ค่ะ
ยกย่องการผลิตข้าว ครับ ให้ข้าวเนี่ยเป็นสินค้าเกษตรหลักของสหรัฐอเมริกาทั้งที่เขาไม่ได้กิน
อืม
อันนี้ผมจึงเกิดทฤษฎีนะครับในสิ่งที่ผมคิดว่าตรงนี้น่าสนใจเพราะว่า
ค่ะ
มนุษย์เนี่ยนะครับสมมุติว่าเราบอกว่า ข้าวคืออาหารหลักของโลกนะครับ
ค่ะ
คือคนที่ทานข้าวเนี่ยเยอะที่สุดในโลกอยู่แล้วนะครับแต่ข้าวเนี่ย ต้อง พูดง่ายว่า คือต่างสภาพกับข้าวสาลี นะครับ ข้าวสาลีเนี่ยไม่สามารถทานเป็นเมล็ดได้เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเกล็ดเกล็ดเกล็ดเนี่ยต้องเอามาบี้หมดแล้วก็เป็นแป้งนะครับแต่เป็นอาหารหลักของคนตะวันตกหรือคอเคเชียนนะครับคือคนคอเคเชียนเลย
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับทั้งหมดนะครับแต่ข้าวเนี่ยต้องเป็นเมล็ด
ค่ะ
ข้าวต้องเป็นเมล็ดถึงมาหุงได้นะครับ
ใช่
ต้องเป็นเมล็ดเพราะฉะนั้น คนที่ทานข้าวเนี่ยนะส่วนใหญ่จะทานข้าวที่หนึ่งนะครับเป็นข้าวที่สีแล้วนะครับเป็นข้าวสีแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ มีระยะเวลาของการเก็บนะครับคือถ้าข้าวเก่ามันก็สูญเสียคุณภาพไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ คุณค่าทางอาหารด้วยค่ะ
มันก็จะถูกอะไร มารบกวนอะไรต่างๆนะถึงแม้ว่าจะมีกับวิธีสร้างไซโลทันสมัยก็ตามเนี่ยนะครับมันก็จะย่อยสลายไปตามธรรมชาติของมันเอง
มอดกินอะไร ค่ะ แต่ก็ต้องเสื่อมสภาพไป ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็บอกว่า ในช่วงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับ ตลาดข้าว
ค่ะ
นะครับซึ่งมันก็ผมว่าตลาดข้าวเนี่ยมันก็เป็นตลาดที่น่าสนใจนะครับทีนี้เรามามองว่าคนที่กินมากที่สุดคือ จีน
ค่ะใช่
นะครับคนที่ผลิตมากเป็นอันดับ11แต่ไม่ได้กิน
ซึ่งก็ผลิตได้มากที่สุดด้วย คือสหรัฐ
น่าสนใจ คือสหรัฐถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เกิดทฤษฎีอันหนึ่งก็คือทฤษฎียุทธศาสตร์การเกษตร
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะให้ผมกล่าวเลยไหม
ค่ะท่าน กล่าวได้เลยค่ะท่าน
คือ สหรัฐเนี่ยเคยใช้นะครับยุทธศาสตร์การเกษตรเนี่ยเอาชนะสงครามเย็นต่อรัสเซียมาแล้วนะครับเมื่อรัสเซียเนี่ย
ค่ะ
เกิดข้าวยากหมากแพงในปีค.ศ. 1980 สหรัฐ ก็ทำวิจัยมาตลอดนะครับว่าใครผลิตข้าวสาลีได้เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ เอาไปใช้ประโยชน์อย่างไรเนี่ยสหรัฐวิเคราะห์หมดนะครับณตอนนี้เนี่ย สหรัฐรู้แล้วว่าคนที่กินข้าวมากที่สุดเนี่ยคือคนจีน
อืม
1,500 ล้านปากถูกไหมครับกินข้าวและกินข้าวอย่างที่ผมบอกไว้ก็กินข้าวเป็นเมล็ด
ค่ะ อืม
ที่ออกจากโรงสีนะครับ
ค่ะ
เป็นข้าวสีแล้วนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นนะครับสหรัฐผลิตเยอะเท่าไหร่เก็บไว้
ค่ะ
รอว่าจีนเนี่ยนะครับรอว่าจีนเนี่ย นะฮะ ไม่มีข้าว
ค่ะ
นะครับไม่มีข้าวก็ต้องมาหาซื้อข้าวถูกไหมครับ
อืม
สหรัฐเลยอันนี้เป็นทฤษฎีหนึ่งว่าเราเป็นเหยื่อหนึ่งที่เราเนี่ยเอาประเทศเราเอาข้าวไปจำนำแล้วจำนำประเทศเราด้วยหรือเปล่าเพราะว่าสหรัฐอาจจะบอกกับใครคนหนึ่งก็ได้ว่า
ค่ะ
ถ้ายูผลิตข้าวมานะแล้วยูจำนำนะเก็บไว้สต็อกของรัฐบาลนะแล้วฉันจะไปซื้ออยู่ในราคาเนี้ย
ค่ะ อืม
น่าสนใจนี่เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจมาก
อันนี้เป็นการขายส่วนตัว
เป็นการแบบเฮ้ยประเทศยูเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตข้าว
ได้มากและมีคุณภาพด้วย
ได้มากนะครับคุณภาพนะผลิตอันดับ8เนี่ยนะแต่ยูส่งออกอันดับ1นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น ยูทำอย่างนี้ ให้รัฐบาลเนี่ยนะครับทำอย่างที่ยูเคยทำเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็คือ
รับ
รับจำนำซะในราคาเท่านี้บาท
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวฉันจะมาซื้อ
ให้ราคาสูงๆเกษตรกรจะได้มาอืมอืม
แล้วเป็น G2G เป็น G2G นะครับ ถามว่าใครที่อยู่ในยุทธศาสตร์พวกนี้เขาจะรู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้นเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วในปีคศ 1980 สหรัฐทำมาแล้วกับรัสเซีย
ค่ะแล้ว ค่ะแล้วอะไรเกิดขึ้นบ้างคะกับรัสเซียตอนนั้น
นะครับ อะไรเกิดขึ้นกับรัสเซียตอนนั้นรัสเซียไม่มี ข้าวสาลี
ค่ะ
ข้าวยากหมากแพงประชาชนไม่มีข้าวกินสหรัฐกว้านซื้อข้าวสาลีทุกตลาด
ค่ะ
เอาไปสต็อกไว้แล้วต่อรองกับ
รัสเซีย